อ่าเมื่อกี้เจอแผ่นตรงนี้ละมาต่อไปแผ่นโอ้เป็นสีแบบนี้นะ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้หนูอย่าหาหนูยิ้มเอ๊ะ
หนูยิ้มไม่ได้ดูด้วย
ไม่เห็นเลยไม่ทันเลยไม่รู้เลยอ้าวไม่ใช่ อ่าหนูแย้มต่อไป อะไร อันนี้อันนี้มันยังไงคะเข็มมันต้องมันต้องหัวแหลมข้างหน้าหรือเปล่าหนูยิ้ม
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะเล่นกิจกรรมของแม่ปุ๋ย
ของแม่ปุ๋ยล่ะคะอือหือ
แม่ ปุ๋ย ดี ไอ วาย
ล่ะคะมีกี่กิจกรรมคะ
สามค่ะ
มีสามกิจกรรมเหรอคะนี่ไง กิจกรรมแรกนะคะนี่ วางทับให้ตรงลวดลายนะคะ
ตะเกียบ
อ่าและกิจกรรมที่สองคือเปิดฝาจับคู่สีและกิจกรรมสุดท้ายเขียนนาฬิกา
ยิ้มอยากเล่นเขียนนาฬิกา
เอาเขียนนาฬิกาสุดท้ายเพราะมันต้องมีการลบแนะนำว่าแม่ปุ๋ยแนะนำว่าให้ตรงนี้ก่อนอ่าวางทับยกขึ้นมาอย่างนี้ก่อนคือมันเป็นแผ่นใสๆคือทุกเส้นจะต้องให้มันตรงกับรูปภาพข้างล่างนะคะมันเป็นแผ่นใสๆแบบนี้
แย่ แต่บางอันแม่หวีก็เขียนไม่ออกมาสุดอะค่ะ
นี่ แบบนี้นะคะ ให้มันวางทับ หาเจอสองแผ่นแล้ว ชุบ ตรงไหนนะ แนะนำว่าเหมือนต่อจิ๊กซอว์อ่ะเราต้องดูมุมมันก่อน
แล้ว มันทับกันไม่ได้หรอ
ต้องดูมุม
ทับกันได้ไหม
โอ้โห หนูแย้มเจอแล้วมุมนี้เห็นไหมถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ตรงมันก็จะเบี้ยวเป็นภาพที่ซ้อนกัน
เพราะต้องการตรงส่วนที่มันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ตรงตรงนี้
ไม่ใช่เป็นเอส
อ๋อไหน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 ตรงไหมตรงไหมบางครั้งมันนิดเดียวนะคะมันนิดเดียวขยับ
มันเยอะมาก
โอ้นั่นไงนั่นไงหนูยิ้มใช่แล้ว
อ้าว
อ่าเมื่อกี้เจอแผ่นตรงนี้ละมาต่อไปแผ่นโอ้เป็นสีแบบนี้นะ
ใช่แล้ว
อย่าลืมนะมันพังมันกลับด้านอยู่ก็ได้นะคะเพราะมันเป็นแผ่นใสๆโอ้หนูแย้มเจอแล้ว
หนูยิ้มเอาไว้ตรงนั้นให้หนูแย้มเลย
ซักซัม
เจอแล้วโอ้ต้องขยับก่อนขยับก่อนเราจะได้มองเห็น
ซึกซักซัมมา ซึกซักซัม
โอ้ หนูแย้มเจออีกแล้ว
ซึกซึกกึกกึก
ยิ้มและแผ่นสุดท้ายก็จะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ซัง ก กึกกึก
โอ้โหระวังขยับให้ตรงดีไหมอ่ะค่อยๆขยับแม่ปุ๋ยช่วยขยับตรงนี้
ไม่เอา
ชึบ
มา
ขยับตรงนี้อ่ะหนูยิ้มขยับมาชึบ
มามา
โอ้ นี่ไง ตรงแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย
กิจกรรมต่อไป
ตรงนี้จะช่วยตาสัมพันธ์กับมือเอาคว่ำฝาขวดน้ำก่อนเอาแต่ขวดฝาขวดน้ำค่ะ ตอนนี้มีสีอะไรบ้างนะสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีเหลืองคว่ำลงชึบ
สีสีดำด้วย
สีดำสีเทา
หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ค่ะอ่ะสี่ อ่ะต่อไปแถวหนึ่งสองสามสี่อ่ะเรียงเหมือนแม่ปุ๋ยเลย
สอง
อ่ะเรียงลงไปเลยให้ตรงนะ
สาม
อันนี้มีแล้วค่ะสี่
หนึ่งสองถ้าจะทำสองอันนี้นะยิ้ม
อ่า เรียงเลยเรียงเลยใครจะเริ่มก่อนเป่ายิงฉุบก่อน
หนึ่ง ยิ้มยามยิงยาว
ปักกระเป๋ายิงสุ่ม
ยิงฉุม ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งชุ่ม
อ่าหนูยิ้มชนะอ่ะยิ้มเจอสองสองมือจับที่ฝาสองอันเปิดพร้อมๆกันตรงสี
หลับตาจะจะได้อันนั้นพอเดี๋ยวหนูยิ้มจะเห็น
อ่าสีเหลืองถูกต้อง
เนี่ยมันเห็นน่ะให้หลับตาไหม
ได้แล้วแต่ค่ะลูกแล้วแต่
ถ้าเพื่อนไม่หลับก็ได้
ได้ แล้วแต่อ่ะหนูแย้มเปิดอ่ะหนูแย้มสีไหนดีโอ้มาอยู่ข้างนอกเห็นสีเลย
แต่เพื่อนก็จะไม่หลับ
ซ่อมโดนซ่อมโดนพ่อบอม
โดนเป็นอะไรเล่าให้ฟัง
เมื่อกี้โดนเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
อย่าโดนบินไปบ้านหนูน่ะ แล้ว
โดนข้ามโดนมันข้ามกำแพงไปตรงนู้น
บ้านพี่นโมเพื่อนยิ้มอยู่อ่ะ
ข้าไป อ่าแล้วอะไร
เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วหมาไปกัด
อ๋อ
หมากัดดู
เอาฐานมันไปหมดแล้ว
พังหมดเลยนี่พังหมดเลย
แทะฐานมันออก
อันนี้ซ่อมเนาะ
ไม่ได้ฐานคืน
เดี๋ยวดูพังกันตรงนี้เลยนะ
พอไปซ่อมดูซิว่ามันจะบินได้หรือเปล่าอ่ะมาลองดูก่อนลองดูก่อนอ่ะเตรียมตัวนะ
ต้องตัด ลองดู
เอาแล้วอู้แล้ว โอ้โอ้ไปไหนโอ้ยเสียศูนย์แล้วอ่ะหนูแย้มต่อไป หนูยิ้มแล้วค่ะหนูแย้มได้ไหมสีส้มหนูแย้มจับได้สีส้มค่ะ หนูยิ้มอย่ามองอย่ามองหยิบเลย
อ่า
ชึบโอ้โห ง่ายจังเลยอ่ะต่อไป
สีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยยาก
หนูแย้มต่อไปค่ะ อันไหนดีนะ ชึบ ไม่ใช่คว่ำก่อนหนูแย้มไม่ถูก เมื่อกี้หนูแย้มหนูยิ้มเอะ
หนูยิ้มไม่ได้ดูด้วย
ไม่เห็นเลยไม่ทันเลยไม่รู้เลยอ่าไม่ใช่ อ่าหนูแย้มต่อไป
Yes.
ถูกต้องอ่าหนูยิ้ม ถูกไหมโอ้โหสีดำสีดำอ่ะ หนูแย้มไม่ใช่ ถูกต้อง ถูกไหมถูกไหมไหนดูดิอ่าสีน้ำเงินสุดท้ายหนูยิ้มหนูยิ้ม สุดท้าย ว้าวสีเงิน โอ้โหถูกต้องเลยนะคะ
ใครชนะ
นี่ไง
หนูยิ้มหนึ่ง
นี่
หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่หนูแย้มมีแค่หกอันหนูแย้มมีแค่หกชิ้น
หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ ห้าคู่ หนูแย้มได้สามคู่อ่าต่อไป เป็นกิจกรรมเขียนเข็มนาฬิกา
โอ้ยแม่หวีทำได้ยังไง เย้
ชาเด
อ่ะ แย้มขอเขียนก่อน
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ห้าบินสูงอีก
มาแล้ว บินได้อยู่นะบินเตี้ยๆเอาพ่อบอม หนึ่ง อุ้ยหนูแย้มเขียนก่อนนะคะอ่าหนูแย้มเปิดค่ะเปิดการ์ดหนึ่งการ์ดเปิดการ์ดใบเดียวนะหยิบการ์ดหยิบการ์ดเลยอ่า
สิบสองศูนย์ศูนย์
อ่าสิบสองนาฬิกาเอาเขียนเลยเข็มสั้นกับเข็มยาวยังไงชึบ อ่าสิบสองนาฬิกาตรง
เข็มยาวถูกต้องไหม
อ่านี่เข็มยาวเอาเข็มสั้นล่ะเข็มสั้นล่ะ อะไรอ่ะ
เขียนเข็มสั้นผิดเข็มสั้นมันควรจะเล็กกว่านั้น
อ่า สิบสองนาฬิกา
แย้ม อันเนี้ยมันควรจะชี้อยู่ตรงเนี้ยอันเล็กมันควรจะชี้อยู่ปลายนี้
เสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยัง
เอ้าอันนี้หรือว่านาทีหรือว่าอะไร
เอาเอาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเฉลยหนูแย้มเสร็จหรือยัง
บอกหน่อยว่าอันนี้นาทีเหรอ
สิบสองนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์น มาจ้าเฉลยแล้วนะ ชึบ ชึบ ไม่ ถูกต้องนะคะที่หนูยิ้มเขียนคือ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ไปเอานาฬิกานั้นดูขออีกทีนึงได้ไหม
เพราะฉะนั้น สิบสองนาฬิกาตรงเป๊ะ
ยังรู้แล้วยังขออีกทีนึงยังรู้แล้วยังรู้แล้วขออีกทีนึง
มันต้องเขียนยังไง อ้าวหนูยิ้มเขียนเลย เอาทิชชู่เปียกมาทิชชู่เปียกเมื่อกี้แม่ปุ๋ยอยู่ไหน
ไม่เป็นไร
ฮึบเอาแล้วนะ ชุบ อันนี้มีทั้งเข็มสั้นและเข็มยาวอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะถูกต้องค่ะสิบสองโมงตรงสิบสอง
ลบตายิ้ม
อ่ะทิชชู่เปียกเลยทิชชู่เปียกเช็ดค่ะได้อะไรเอ่ย
ขอที่ชูเปียกหน่อย ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
ค่ะ สิบนาที
ยี่สิบก็ต้องนับไปยังไงเอ่ยมันเป็นตอนกลางคืนนะสิบสองแล้วก็สิบ
ยี่สิบ สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
ดัง
สิบเก้ายี่สิบยี่สิ
ห้ามบอกสิ
ๆอ่า
บเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
และอันนี้เขียนเท่าไหร่
ว่ายิงจ้ง ยี่สิบ
อ่ายี่สิบอยู่ไหนคะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ายี่สิบนาฬิกา
ยี่สิบ
เข็มอะไรเอ่ยเริ่มแรกต้องเข็ม
ยาว
เริ่มแรกเข็มอะไรคะ
สั้น
อ่าเริ่มแรกเข็มสั้น ชึบอ่าแค่นี้ชึบอ่า ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีสิบนาทีนับยังไงเข็มนาฬิกานับทีละ อ่า
ห้า
ห้า
ให้แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ
สิบ้ห้า
นับทีละอะไรคะ
ห้า
นับทีละห้าก็ต้อง
แม่อุ๋ยห้ามบอกหนูยิ้มสิหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ไม่แฟร์
ห้ามบอกได้ไหมคะสี่นาที
แต่เมื่อกี้หนูแม่ปุ๋ยไม่ได้บอกหนูแย้มจริงแต่แม่ปุ๋ย ให้หนูแย้มอีกครั้งหนึ่งไหม
ให้ก็แค่ให้ยิ้มอีกครั้งหนึ่งเอง
อ่าให้หนูยิ้มอีกครั้งหนึ่ง
แม่อุ๋ยไม่ได้ให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้แม่อุ๋ยให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่านับทีละห้า
ไม่ค่ะ แม่ปุ๋ยไม่ได้ให้อีกครั้งหนึ่งหนูยิ้มยังไม่ได้เขียน
แต่แม่อุ๋ยนับทีละห้าบอกห้านับทีละห้าให้หนูยิ้มอ่ะ
หนูยิ้มจะไม่ได้โอกาสแม่ปุ๋ยบอกแล้วนะคะหมายถึงว่าจะไม่ได้โอกาสอีกครั้งแล้วนะเพราะหนูแม่ปุ๋ยได้บอกครั้งแรกของหนูยิ้มไปแล้วอ๋อนี่เข็มสั้นเหรอคะอ่าโอเคเข็มยาวค่ะเข็มยาวตรงไหน เข็มยาว
หนึ่งสองสามสี่
อ่ายี่สิบนาฬิกากี่นาทีคะสิบนาทียังไม่ถูกต้องนะคะ ยี่สิบนาฬิกาเข็มสั้นถูกแล้วนะคะแต่สิบนาทียังไม่ถูกสิบนาทีเราจะนับทีละเข็มนาทีเราจะนับทีละห้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนับจาก สิบสองมาหนึ่งจะมีอยู่ห้าเราก็ต้องนับห้าแล้วก็ นับทีละห้าห้าแล้วก็สิบ
สิบ สิบห้ายี่สิบ
อ่า
ยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า หก
สามสิบห้าสี่สิบ
สี่สิบ สิบสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้านี่มันแรงอะไรอะคะแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยคะนี่
ใช่ค่ะข้อนี้หนูยิ้มยังยังไม่ถูกต้องนะคะ
แม่ปุ๋ยคะนี่มันแรงอะไรเหรอคะ
แมลงหวี่ค่ะ แมลงหวี่นะคะ
ทำไมมันชอบอยู่กับคนเนี่ย
อาหนูแย้มจับเลย
สิบหกจุดศูนย์ศูนย์
สิบหกนาฬิกา
แป๊บหนึ่งนะ สิบ ยี่สิบ
สิบหกนาฬิกา
ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบ
อันนี้นะสิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์เนาะ เอาละนะ อ้าวเฉลยนะ เฉลยนะสิบหกนาฬิกา ยังไม่ถูกต้องนะคะ สิบหก เป็นชั่วโมงศูนย์ศูนย์เป็นนาที สิบสองแล้วก็สิบสามสิบสี่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ว้าว
จุดศูนย์ศูนย์คือ
หนูยังรู้แบบนั้นแต่ยังไม่รู้ว่าอันไหนมันคืออันนั้นอันไหนมันคือนาทีอันไหนมันคืออันนั้นแล้วนี่อ่านไม่เป็น
เที่ยงตรง ช่องแรกคือเข็มชั่วโมงเข็มชั่วโมงคือเข็มสั้นค่ะแม่ปุ๋ยจะเขียนที่ถูกต้องให้นะคะ ชึบ อ่าสิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เข็มยาวมาชึบถ้าศูนย์ศูนย์เมื่อไหร่นะให้เราคิดเลยว่าถึงเลขอะไรเอ่ย
ชี้
สิบสอง
สิบสอง
สิบนาฬิกาสามสิบนาท
อยู่นี่ห้าสิบ
ี
สี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ
อันนี้อันนี้มันยังไงคะเข็มมันต้องมันต้องหัวแหลมข้างหน้าหรือเปล่าหนูยิ้ม เข็มมันต้องหัวแหลมข้างหน้าหรือเปล่า เลขอะไรคะ
เลขหก
อ่าเลขหกอยู่ไหนอ่ะ ชึบ อุ้ย มันต้องแหลม หัวมันต้องแหลมออกค่ะลูก ไหนดูสิ สิบนาฬิกา สามสิบนาทีห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบถูกต้อง
สองสองอันนี้สองทียี่สิบ
โอ้โหสองนาฬิกายี่สิบนาท
อ๋อสีองใช่ไหมรู้ว่าศูนย์ก่อน
อ่าสองนาฬิกา
ลืมชี้ไปที่เลขสองนะคะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตีสอง
อุ้ยแกได้นะ
สองนาฬิกายี่สิบนาที ยังไม่ถูกต้องนะคะ
ยิ้มรู้ยิ้มรู้ยิ้มรู้
สองนาฬิกาถูกแล้ว
สองนาฬิกาถูกแล้ว
แต่ยี่สิบนาทีไม่ถูกต้องห้าสิบ
ห้า สิบ
สิบห้ายี่สิบถูกต้อง
สิบห้ายี่สิบ
อะไรนะโชว์หน่อย
ยี สิบ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ถ้าเรา
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
พูดเลขอะไรก่อน
ต้องเป็นเข็มสั้น
จะเป็น ไม่รู้ค่ะ อันนี้เลย แล้วแต่เลยอ่าต่อไปยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์
อันนี้ชี้เลขเก้านะนี่ชี้เลขเก้า
อ่าชี้เลขเก้าค่ะจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ พร้อมหรือยัง ชัวร์แล้วนะอันไหนเข็มสั้นคะชี้เข็มสั้นหน่อยค่ะยังไม่ถูกต้องนะคะ
ใช่เดี๋ยวขอเขียนคำตอบค่ะ
แป๊บนึงค่ะหนูยิ้มมานี่ก่อน ชึบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เอ็มขอเขียนคำตอบได้ไหมคะ
หนูยิ้มถูกแล้วนะคะของหนูยิ้มนะถูกแล้วนะเนี่ยเข็มสั้นถูกแล้วนะแต่จุดศูนย์ศูนย์นอจุดศูนย์ศูนย์ต้องชี้เลขอะไรเอ่ย
สิบสอง
สิบสองมันถึงจะเป็นศูนย์ศูนย์เพราะถ้าหนูยิ้มชี้มาเลขหกเมื่อกี้เรานับใช่ไหมห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบไงของหนูยิ้มเจ็ดนาฬิกา
ดูหน่อย
เจ็ดโมงเช้า
อุ้ย
ตอนตื่นนอนเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์
อัมลือชี้เป็นเลขเจ็ดนะคะ
อันไหนเข็มสั้นคะหนูแย้ม
อันนี้
อันนี้เข็มยาวชุบ
เลขเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดนะคะ
โอเค ถูกต้องค่ะ เอาลบหนูยิ้มใบสุดท้ายแล
หนูยีเหลือใบสุดท้ายไปเล่น้ได้แล้วบ๊ายบาย
ว โอเค ปึ๊บอะไรเอ่ยโชว์หน่อยค่ะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสิบห้านาฬิกาไม่มีในนี้ให้นับสิบอะไรเอ่ยสิบสองแล้วก็สิบ ดังๆอันนี้เข็มสั้นหรือเข็มยาวคะ
อย่าสั้น
เข็มสั้นเหรอคะเราจะนับทีละอะไรนะจำได้ไหม
ห้าสิบสิบห้า
โอ้เสียงดังมากฟังชัดเลย
ยี่สิบยี่สิบห้า
ดังๆจะได้ไม่ลืม
สามสิบ
อ่า
สามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้า
อ่า อ่าสี่สิบห้าชุบสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาฬิกาถูกต้องนี่ไงสิบห้านาฬิกาคือ สิบสามสิบสองแล้วสิบสามสิบสี่สิบห้าสี่สิบห้าสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นเส้นแบบตรงๆอย่างนี้เลยโอ้โห
ได้สองแบบ
เก่งจังเลยสำหรับกิจกรรมของปุ๋ย ดี ไอ วาย นะถ้าใครอยากทำนะคะก็ไปดูได้ที่ช่องปุ๋ย ดี ไอ วาย นะคะกิจกรรมต่างๆนะคะอย่างกิจกรรมนี้นะขีดเข็มนาฬิกาหนูยิ้มหนูแย้มยังอยู่ในช่วง เรียนรู้ตัวเลขอยู่นะคะก็มีถูกบ้างผิดบ้าง มันยากเลยหงุดหงิดนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย